ฮัลโหล Merhaba สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Utka J ครั้งนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับเจอีกแล้วนะ ในช่วงเวลาสายๆของตุรกีนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาเกือบเที่ยงแล้วนะคะ ประมาณ สิบเอ็ดโมงสี่สิบนาทีนะคะ วันนี้เจก็จะลงไปซื้อของนะคะ เข้ามาในบ้านเนาะ อาหารการกินเครื่องใช้ในบ้านนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้เจจะซื้ออะไรเข้าบ้านบ้าง แล้วก็มีผักผลไม้อะไรในตุรกีนะคะ ในช่วงเวลาฤดูกาลแห่งการออกดอกออกผลนะคะ <laughs> ฤดูกาลฤดูใบไม้ผลินะคะ โอเค ไปกันเลยค่ะ
ตอนนี้ก็ออกมาแล้วนะคะ ก็เท่าที่คนสังเกตได้นะ คือเจจะชอบแบกเป้นะคะ ชอบสะพายเป้ ในเป้เจก็จะมีของยังชีพทั้งหลายนะคะ อย่างเช่นสเปรย์แอลกอฮอล์กระดาษเปียกนะ แล้วก็มาซื้อของก็จะมีถุงพลาสติกด้วยนะคะ เราจะได้ไม่ต้องไปซื้อถุงพลาสติกเพิ่มนะ ช่วยลดขยะนะคะ วันนี้จะเข้าร้านนี้ก่อนนะคะ บีม เดี๋ยวดูว่ามีของอะไรบ้าง หน้าตาซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะ เป็นร้านสะดวกซื้อกึ่งกึ่งซุปเปอร์มาร์เก็ตนะ
พอเข้ามาในซุปเปอร์มาร์เก็ตของตุรกีนะคะ shelf แรกๆที่เราจะเห็นนะก็คือจะเป็นโซนขนมปังนะคะ ที่นี่ก็จะมีทั้งขนมปังแบบโฮลวีตนะคะ แล้วก็ด้านนี้จะเป็นขนมปังของตุรกีนะคะ ขนมปังตุรกีจะมีลักษณะเป็นรูปทรงเรียวๆแบบนี้นะ ทุกวันนะคะเขาจะทำขนมปังใหม่ๆมาใส่ไว้ในตู้นะคะ แล้วก็บอกเลยว่าขนมปังตุรกีอร่อยมาก กรอบนอกนะคะ นุ่มในแต่ว่าก็ต้องระวังช่วงนี้สักหน่อยนะ เพราะว่าเขาต้องใช้มือหยิบนะคะ ไม่มีแพคเกจจิ้ง ทางนี้นะคะเป็นขนมของตุรกีนะคะ ทำจากแป้งนะคะ บางสูตรก็จะมีผสมงาด้วยเนาะ แล้วก็มีถั่วต่างๆนะคะ อันนี้จะเป็นขนมที่ค่อนข้างหนักนะคะ สามารถทานกับน้ำชาของตุรกีก็ได้ รสออกหวานๆนะคะ ใครมาตุรกีมาลองชิมดูนะคะ กระปุกนี้นะคะ แนะนำให้ลองเลย ใครเข้ามาซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ลองหาพริกแบบนี้นะคะ เขาเอาพริกไปย่าง แล้วก็มาดองในน้ำมันนะคะ รสชาติดีมากๆค่ะ แต่ถ้าเกิดใครชอบรสเผ็ดหน่อยนะคะ ถ้าทานอาหารตุรกีแล้วเลี่ยนเนี่ย ก็ลองซื้อพริกแบบนี้ไปดูนะ ค่อนข้างเผ็ดนะคะ แล้วก็ออกเปรี้ยวๆหน่อย มีทั้งแบบลูกเล็กๆ แล้วก็เม็ดยาวๆแบบนี้ค่ะ
He daha dondurma sipariş edelim. Bize yardım edin. Ümmü Hanım pasta alabilir miyim?
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง traditional Turkish delight นะคะ เป็นทรงยาวๆ ด้านนอกเป็นแป้งเหนียวๆนะคะ ด้านในเป็นถั่วค่ะ
Esin abla, ben on bir yaşına gireceğim pazar günü.
เดี๋ยวจะเอา sparkling อัดแก๊สนะคะ ไปให้คุณหมอสักสองแพ็คเนาะ ที่นี่ก็มีสองรสชาตินะคะ อันนี้เป็นสับปะรดกับมะม่วง แล้วก็อีกอันนึงเป็นสีม่วงนะคะ จะเป็นมัลเบอรี่นะคะ ผสมกับ blackcurrant ค่ะ คุณหมอชอบมากๆนะ มาทีไรก็ต้องมาซื้อนะคะ เอ ขวดนี้น่าสนใจนะ เจเพิ่งมาเห็นนะคะ เป็นรามาซันเชอร์เบตค่ะ คิดว่าน่าจะเป็นเครื่องดื่มจากน้ำผลไม้เนาะ เปรี้ยวๆ แล้วก็ผสมเครื่องเทศนะคะ เพิ่งเห็นในช่วงรอมฎอนของตุรกีนี่เอง ตรงนี้เป็นแฟนต้าค่ะ รสนี้ไม่รู้มีในเมืองไทยหรือเปล่านะคะ เป็นผสมน้ำสับปะรดนะคะ มีน่าจะเป็นเกรปฟรุตเนาะ รสชาติก็เปรี้ยวๆหวานๆค่ะ สดชื่นดี
Anne demiyorum çıkıyor
เจจะเอานมสดแบบนี้ไปด้วยนะคะ อันนี้เป็นนมสดเต็มมันเนยนะคะ ไขมันประมาณ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่ขวดสีฟ้าๆนี้ก็จะเป็นนมที่ลดไขมันแล้วนะคะ ขวดใหญ่ๆตรงนี้นะคะ จะเรียกว่าไอรานค่ะ หรือโยเกิร์ตผสมน้ำก็ผสมเกลือนะ ออกเค็มๆหน่อย คนตุรกีชอบทานมากๆค่ะ แผ่นแป้งยุฟคาแบบนี้นะคะ คนไทยในตุรกีนะจะเอาไปทำปอเปี๊ยะค่ะ แต่แป้งเขาจะหนากว่าแป้งปอเปี๊ยะทั่วไปนะคะ แต่ถือว่าใช้ได้ค่ะ อันนี้ไง นี่ที่เรียกว่าไข่หมักนะคะ หรือว่าครีมนม เจ๊เคยทำคลิปไปแล้วนะคะ วิธีการทำไข่หมักนะ คนตุรกีก็เอาไปทากับขนมปังค่ะ ราคาประมาณ สี่สิบ บาท เดี๋ยวเจ๊จะเอาเนยตัวนี้ไปด้วยนะคะ อันนี้เป็นขนาดประมาณ สามร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ เอาไปเล็กๆหน่อยว่าจะเอาไปทำขนมให้คุณหมอนะคะ ตู้แช่ทางฝั่งนี้นะคะ จะเป็นชิ้นส่วนของไก่ค่ะ มีทั้งเนื้อไก่อกไก่นะคะ ไก่หมักแล้ว แล้วก็เจจะเอาไป จะเป็น เอ่อ ซี่โครงไก่นะคะ ที่เลาะเอาเนื้อกับเอาหนังออกไป ตัวนี้คนตุรกีจะเอาไปทำน้ำซุปนะคะ แพ็คหนึ่ง หนึ่งโลก็ประมาณ ยี่สิบบาทค่ะ
Hasan gidecek.
แพ็คนี้จะเป็นสะโพกไก่เลาะหนังเลาะกระดูกแล้วนะคะ เจว่าจะเอาไปเอาไว้ทำกับข้าวเนาะ ทำค่อนข้างสะดวกอะค่ะ ไม่ต้องไปนั่งเลาะเอง โซนนี้ก็จะขายเป็นพวกผักนะคะ มันฝรั่งหอมใหญ่ มะเขือเทศนะคะ แล้วก็พริกหยวก จะเป็นวัตถุดิบหลักๆของอาหารของตุรกีเลยนะคะ ใครที่เข้าซุปเปอร์มาร์เก็ตในตุรกีจะเห็นผักสี่อย่างนี้ต้องมีขายแน่นอนค่ะ วันนี้ผักก็สดๆนะคะ มะเขือเทศสดมากๆ เดี๋ยวเจจะเอาไป สักหน่อยนึงนะคะ เอาไปทำกับข้าวสัก สามสี่ วัน ตู้นี้ก็จะเป็นเนื้อสดประเภทอื่นๆนะคะ มีทั้งเนื้อวัว เนื้อแกะนะ แล้วก็มีไก่งวงด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อวัวบด มีแบบหั่นชิ้น เนื้อแกะนะคะ มีทั้งแบบหมักแล้ว สับแล้วนะคะ หรือว่าปั้นเป็นก้อน สำหรับทำคัตเล็ตก็มีค่ะ หม้อต้มแรงดันไอน้ำแบบนี้นะคะ เจเห็นคนตุรกีมีแทบทุกบ้านเลยนะ เวลาทำซุปทำแกงอะค่ะ น้ำซุปจะอร่อยมากๆเลยค่ะ นี่ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตราคนอก็มีนะคะ แต่ไม่เคยชิมนะ ไม่รู้อร่อยหรือเปล่า อันนี้จะเป็นมะกอกสีดำค่ะ
นี่คือมะกอก
ขวดนี้เจกำลังเล็งๆอยู่นะคะ เป็นสเปรย์ทำความสะอาดนะ ก็แอลกอฮอล์ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ น่าใช้มากๆเลย เดี๋ยวรอขวดเก่าหมดก่อน ขวดนี้จะเป็นโคโลนนะคะ ตามธรรมเนียมของคนตุรกีเนี่ย เวลาเราไปบ้านไหน ส่วนใหญ่เขาก็จะหยดน้ำโคโลนเนี่ยใส่มือเรานะคะ แล้วก็เราก็ล้างมือล้างหน้าได้เลยนะคะ ซึ่งจะมีกลิ่นหอมมากๆ แล้วก็แอลกอฮอล์ค่อนข้างสูงนะคะ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
นี้เขาก็ร้านช็อกนะคะ นี่เขาจะชอบวางผลไม้ผักผลไม้ไว้ข้างนอกเลย เห็นกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะ เมลอนออกแล้วค่ะ เมลอนที่นี่อร่อยมากนะ อร่อยแบบ บอกเลยว่าอร่อยไม่แพ้ของญี่ปุ่นนะคะ หวานมากแล้วก็หอม แต่วันนี้ไม่ได้ไปนะคะ เจเพิ่งซื้อไปลูกหนึ่ง ว้าว ผักสดมากค่ะ ก็แปะราคาไว้เลย อันนี้ก็เหมาะกับ คนที่ครอบครัวใหญ่ๆนะคะ หอมใหญ่มันฝรั่งมาเป็นกระสอบ แล้วก็มะเขือเทศที่ตุรกีนะ ใครไม่ชอบกินมะเขือเทศมาลองชิมมะเขือเทศที่ตุรกีนะคะ ที่นี่มะเขือเทศอร่อยมาก โอ้ทุกคนดูอันนี้ นี่คือผลไม้ของฤดูกาลเก็บเกี่ยวฤดูกาลสปริงนะใบไม้ผลิ เรียกภาษาไทยไม่ถูกแต่ว่าอร่อยนะคะ เจมีอยู่ ออกเปรี้ยวๆนะ นี่ค่ะจะเห็นเฉพาะฤดูกาลนี้นะคะ ซื้อของเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเอากระดูกไปให้น้องหมานะ แล้วก็จะเอากระดูกไปให้น้องเขา อันนี้ที่บอกนะคะ คือเป็นไก่ พอเลาะเนื้อแล้วก็ยังเหลือเนื้ออยู่นะ แล้วก็มีกระดูกเอาไว้ทำซุปนะคะ กินข้าวไหมลูก ไปแก้ว แก้วมา นี่นะคะ เรียกน้องเขาเรียกว่าแก้วนะคะ มาแล้วไป ไปกินข้าวกันลูกปะ แก้ว นี่นะ เดี๋ยวให้น้องเขา โอเค ค่อยๆกิน ค่อยๆกินลูก นี่ค่ะเป็นกระดูก กินซะ ส่วนที่เหลือนะเจจะวางไว้ใกล้ๆถังขยะนะคะ เผื่อมีน้องตัวอื่น โอ้ยตกใจหมด เผื่อมีน้องตัวอื่นนะ เขาจะมากิน วางไว้เลย วางไว้แถวนี้เนาะ ตรงนี้มันไม่สกปรกนะคะ เป็นถังขยะจุดทิ้งขยะอยู่แล้ว แล้วก็ทั้งนก ทั้งหมา ทั้งแมว เต็มไปหมดเลยเนาะแถวนี้นะ ขยะเราก็ทิ้ง กินใหญ่เลย ตรงนี้ไม่ค่อยมีคนให้ข้าวนะคะ
You are YouTuber?
Yes. <laughs> You can speak English, right? It's okay. Good already. <laughs> Okay.
Thank you.
Thank you. โอ้น้องหนุ่มคนนี้นะคะ เขาเห็นเราถือกล้อง เขาก็เลยมาถาม You are YouTuber? กลับมาแล้วนะคะ พร้อมของถุงใหญ่ แล้วก็มีอีกหนึ่งกระเป๋าค่ะ
กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะทุกคน ของ นี่ก็คือวิถีแม่บ้านของเจนะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆออกไปดูซุปเปอร์มาร์เก็ตกันนะคะ ไปดูของใช้นะคะ ของทานของกินแล้วเจก็ซื้อของเข้าบ้านนะคะ วันนี้ก็ ต้องไปจัดของแล้วค่ะ แล้วก็ต้องเตรียมทำกับข้าวคุณหมอนะคะ คุณหมอหลับอยู่นะคะ เพิ่งกลับมาจากการทำงานเนาะ เพิ่งกลับมาจากโรงพยาบาลตอนเช้านะคะนะคะ หวังว่าคลิปนี้นะจะสร้างความเพลิดเพลินนะคะ หรือให้ประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้บ้างนะคะ ถ้าชอบ channel หรือคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe ให้เจด้วยนะคะ กดกระดิ่งทิ้งไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเจนะคะ วันนี้เจไปก่อนแล้วนะคะ ขอขอบคุณทุกคนค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เพื่อนๆคะ ดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมดูคลิปอื่นๆของเจด้วยนะคะ เจทั้งพาไปกิน พาไปเที่ยว พาไปชม พาไปทำ แล้วก็มีความรู้สาระดีๆอีกเยอะแยะเลยนะคะ อย่าลืมดูคลิปต่อๆไปของเจด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ